สวัสดีครับคาร์ไบรท์ โปรดักส์นะครับ อันนี้รีวิวรถ D-Max อีกสักคัน อันนี้เป็น D-Max นะครับโฉมปี 2000 ตัวนี้ 12 13 14 15 16 17 18 19 ในหน้าตาอย่างนี้หมดเลยนะครับ อันนี้มาทำหุ้มเบาะแคปปูพื้น นะเป็นสีดำแดงนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้หุ้มเบาะแบบสวมนะครับ สวมทับของเดิม แต่เราตัดตรงรุ่นนะครับ ไม่ใช่สวมแบบแปะๆ <laughs> สอดๆไม่ใช่นะครับ นี่สวมแล้วตัดตรงรุ่นนี่ฮะ งานเราจะเป็นเรียบร้อยอย่างนี้นะครับ หนังที่เราใช้นี่เป็นหนังตัวหนานะฮะ ตัวหนานี่1 มิลเต็มประกบฟองน้ำ5 มิลละเมด้วยผ้าทีคอร์ดนี่นะฮะผ้าทีคอร์ดอย่างนี้นะครับรวมทั้งหมด3ชั้นนะครับ รับประกันการเหนียว นะ พร้อมกับด้ายเย็บที่เป็นด้ายไนล่อนสำหรับเย็บเบาะรถยนต์โดยเฉพาะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องการปีแตกนะครับ ใส่แล้วไม่ต้องห่วงว่ามันจะย้วยไปย้วยมานะฮะนี่ใส่แล้วเป็นอย่างนี้เลย ทรงเป็นอย่างนี้นะครับ ดูนะครับ ไม่ได้แต่งรูปใดทั้งสิ้นนะฮะนี่สวมทับของเดิมยังอยู่อย่างเดิม งานสวมอาจจะมีตรงกลาง นิดนึงนะครับ แต่ว่ามองผิวเผินนี่มองแทบไม่ออกว่าตัวสวมนะครับ ไม่เสียเบาะเดิมวันหนึ่งไม่ใช้ถอดตัวสวมออกของเดิมก็ยังอยู่อย่างเดิม นี่คือคอนเซ็ปต์ของชุดสวมงานของทางร้านเรานะครับ มาพร้อมกับเบาะแคป นี่เบาะแคปฟองน้ำฉีดขึ้นรูปนะครับ ตัวนี้ตัวพนักพิงเต็มถึงขอบกระจกนี่พอดีนะครับ ไม่ได้เลยเกินนะครับ นี่ถึงขอบกระจกพอดีนะฮะนี่เป็นอย่างนี้นะครับ นี่ แล้วก็สามารถเปิดเอาเครื่องมือได้เปิดจากข้างหลังมาข้างหน้าคันนี้ใส่เข็มขัดนิรภัยนะครับ เข็มขัดนิรภัยเราก็ใส่นี่ฮะก็สามารถที่จะดึงเข้าไปล็อกได้ นะครับ ปกติทุกอย่างนะครับ นะฮะก็ นะหุ้มเบาะเบาะแคป นะเข็มขัดนิรภัย นะครับ แล้วก็ปูพื้นนี่ปูพื้นตัวหนา 13 มิล นะเราก็จะตัดให้เข้ามุมของเบาะแคปของเราโดยเฉพาะเลยนะครับไม่ต้องห่วงนะฮะว่าเฮ้ย ใส่ไปแล้วมันจะไม่เข้ารูปนี่นะฮะเห็นไหมฮะเราก็ตัดวาล์วหลบใส่เก็บงานให้เรียบร้อยทั้งหมดนะฮะงานออกมาเป็นอย่างนี้เลยนะครับ หุ้มเบาะเบาะแคปเข็มขัดนิรภัยนะฮะปูพื้น ส่วนเรื่องของเบาะแคปเนี่ยเดี๋ยวผมอธิบายฟังนะครับว่ามัน ทำของที่ร้านเนี่ยเป็นแบบไหนนะฮะที่ว่าเป็นฟองน้ำฉีดนี่ครับฟองน้ำฉีดจะเป็นอย่างนี้ นะครับ มันจะมีโครงเหล็กนะฮะแยกเป็น2ส่วน เวลาเปิดเอาเครื่องมือก็เปิดจากข้างหลังมาข้างหน้าแบบอย่างนี้นะฮะนี่คือฟองน้ำฉีดดูนะครับผมถ่ายให้ดูชัดๆอย่างนี้ นะครับนี่ตัวนั่งแยกเป็น2ส่วน แล้วก็มีตัวพิง ตัวพิงข้างในจะมีโครงเหล็กอยู่นะครับเนี่ยเหล็กวิ่งอยู่ข้างในนะนี่ฮะเห็นไหมฮะ นี่ครับมีโครงเหล็กอยู่เนี่ยเวลาใส่ปุ๊บเนี่ยเราก็จะต้องล็อกน็อตเบอร์10 สองข้างซ้ายขวาเพิ่มความแข็งแรงนะครับ แล้วสามารถที่จะเปิดเอาเครื่องมือได้นะครับ เปิดจากข้างหลังมาข้างหน้านะครับนี่ เราจะทำเป็นสัญลักษณ์เปิดก็คือเปิดจากข้างหลังมาข้างหน้าแต่ว่า ตอนนี้ผมถ่ายอยู่คนเดียว ก็เลยไม่สามารถเปิดให้ดูได้นะครับเนี่ยคือเปิดเนี่ยเอามือจับก็ดึงเรามีบานพับตรงนี้อยู่2จุดนะครับไม่ต้องห่วงนะฮะก็คือเปิดเอาเครื่องมือได้ตลอด นะครับชอบสีไหนมาเลือกสีรอรับกันได้เลยหรือโทรมาคุยกันก่อนนะครับที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0917099960 0917099960 เราเป็นทั้งบ้านเป็นทั้งโรงงานเลือกสีกันตามใจชอบนะครับลาดพร้าว124แยก9นะครับเป็นทั้งเบอร์โทรศัพท์เป็นทั้ง ID Line นะครับ ขอบคุณนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ